คลุกเคล้าจนเข้าเนื้อแล้วพักหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง ชิ้นไหนสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมูก้อนทอดพริกไทยดำ สูตรหมักหมูง่ายๆ ทำกินเองนะคะ อร่อยมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของสามเกลอก่อนนะคะ เจ๊ปานก็จะเตรียมรากผักชี แล้วก็พริกไทยดำ หรือพริกไทยขาวก็ได้นะคะ แล้วก็กระเทียม นำมาตำให้แหลก แหลกประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ ตัวชูโรงทำให้หมูก้อนของเราอร่อย เตรียมส่วนผสมง่ายๆ หมูบดหรือหมูสับติดมันแบบนี้นะคะ ตามด้วยสามเกลอที่ตำเอาไว้ ตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง
แป้งมันสำปะหลัง หนึ่งช้อนโต๊ะ
ซอสถั่วเหลืองหรือซีอิ๊วขาวก็ได้ น้ำมันหอย น้ำตาลมะพร้าว คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารสกันเลยค่ะ คลุกเคล้าจนเข้าเนื้อแล้วพักหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วนำช้อนสองคันแบบนี้นะคะ มาปั้นหมูให้เป็นก้อน แล้วก็นำลงทอดเลยค่ะ เราก็กลับด้านจนกว่าหมูจะสุกทั่วทั้งสองฝั่งนะคะ ชิ้นไหนสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ ทอดแป๊บเดียวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานกับข้าวร้อนๆ โอ้โห มื้อนี้สุดยอดเลย อร่อยมากๆ ทานกับซอสพริกเข้ากันมากๆ ยังร้อนอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊ปานจะแหวกข้างในให้ดูนะคะ โอ้โห เนื้อเน้นๆเลย นุ่มๆ อร่อย หอมเครื่องเทศมากๆค่ะ สามเกลอของเรา เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงยังได้เลยค่ะ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย อร่อยมาก ทานกับข้าวร้อนๆ เจ๊ปานขอตัวเอาหมูก้อนทอดไปทานมื้อเที่ยงก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ